ตัว Ankle Support อุปกรณ์ประคองข้อเท้าไอ้ตัวนี้จะมีอยู่2ชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งจะเป็นตัวที่ใหญ่หน่อยนะคะ จะใส่เหมือนกับใส่รองเท้า ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะเล็กเป็นสายแบนสำหรับพันให้มันกระชับมากยิ่งขึ้น ตัว Ankle ตัวนี้จะมีแกนเหล็กด้านข้างข้างละ2เส้นนี่1 2 อีกข้างก็1 2 เป็นแกนเหล็กสปริงขดลวดนะคะ ซึ่งทำให้แข็งแรงตัวนี้ วิธีการใส่ใส่เส้นตัวใหญ่ก่อนนะคะ ใส่มันก็ใส่รองเท้า สวมเข้าไปเลยนะคะ สวมเข้าไปแล้วก็เราก็จะเอาเวลโก้แปะ2เส้น ให้มันกระชับ ตัวนี้ก็กระชับปรับนิดนึงให้มันกระชับมากขึ้นลักษณะก็จะเป็นเหมือนกับใส่รองเท้า เสร็จแล้วเราก็เอาสาย strapping band ในตัวนี้พันให้มันกระชับมากยิ่งขึ้น วิธีการพันก็พันไปเลข8นะคะ มันจะมีตัวหนามอยู่ก็แปะด้านข้าง พันให้เป็นเลข8เฉียงขึ้นเฉียงลง มันจะพันให้มันมากขึ้นนะคะ พันเป็นเลข8เฉียงเป็นตัวเลข8นะคะ จะเป็นการเฉียงขึ้นเฉียงลง โอเค เฉียงตรงข้างล่างเลข8เฉียงขึ้นมาข้างบน สุดท้ายก็ติด strapping band เส้นตรงไหนก็ได้นะเส้นหนึ่ง โอเค